สวัสดี เอฟ ซี ยามเย็นทุกท่านนะคะ หลังจากที่เราแพ็คของเสร็จนะ ไปล็อกหนึ่งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรอแอดมินปริ้นรายชื่อนะคะ ออกมานะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะนะคะ พรุ่งนี้เราก็แพ็คใหม่ เดี๋ยวเราก็ เอาตะวันลับขอบฟ้าแล้ว เราจะมาเอาน้องวัวเข้าคอกกัน อืม ถังเงินถังทอง ถังเงินถังทองวิ่งเล่นใหญ่เลย เอาทำอะไรอยู่จ้านมีโชค มีโชคทำอะไรอยู่คะ โอ้โห สมาชิกนะ เห็น เอฟ ซี สงสัยว่าทำไมถึงเอาน้องหมามาไว้ป้าดา เพราะว่าพี่สงไม่อยู่ค่ะ น้องชายพี่ยูโรกลับขอนแก่น แล้วก็จะทิ้งให้น้องหมาอยู่ที่นั่นคนเดียวก็ไม่ได้นะคะ ต้องเอามา
มา
เอ่อให้ดูก่อนนะ เราจะไปทิ้งน้องหมาตาดำๆสองตัวน้อยๆอยู่เอ่อผู้เดียวก็ไม่ได้นะคะ เอฟ ซี อืมใช่ไหมถังเงินถังทอง โอ้ดาด้าเขามีกล้วยให้แม่บุญเหลือน้องบุญรอดกินด้วย
ไปบำรุงวันละ
อ่าบำรุงนะบำรุงบำรุงท้องป่ะ
วันวันละสี่ห้าลูก
โอ้วันละสี่ห้าลูกจ้ะเป็นไงอยู่ที่นี่เป็นไง เดี๋ยวพี่ยูโรก็มาแล้วเนี่ยเนี่ยพอได้ยินเสียงมาเลยนะเออมาดมกลิ่นมาดมกลิ่นโอ้ยมาดูดูอืมปะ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 
บุญรอดเรียกก็มาแล้วบุญรอดเร็ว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 
อืม อ่ะบุญรอดมากินกล้วยแล้ว
บุญเหลือมาไม่ได้แม่มัดอยู่
อืม
น้องไงลูกกล้วยนะถ้าไงไปกินกับแม่แอนไปมากินกับแม่แอนนี่นี่
กล้วยกล้วยกล้วย อืมอืมเอาเอามากินกับแม่แอนด้วย <laughs> พาดอ่ะกล้วยกล้วย
นี่ไงลูกนี่ไง
เนี่ยมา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 นะมานี่
นี่กินกับแม่แอนนี่
เออเอากินไป
บำรุงโตไว
อืม เอาเอากินไปนี่กล้วยอยู่ตรงนี้กล้วยอยู่ตรงนี้เออกินอ่า เอฟ ซี นะนี่ค่ะคือเขากินกล้วยนะนะ เอฟ ซี นะนี่โอ้โหอร่อยเลยชอบมากเออนะวัวชอบกินกล้วยนะอืมอ้าวแซ่บๆเลยตอนนี้อ่ะกว่าแม่จะมาก็กล้วยก็หมดก่อนแล้วเนาะเออเอาอ่ะหิวแล้วหิวแล้วอร่อยอร่อยโอ้ยอร่อย อืม อ้าว แม่มาแล้วแม่มาแล้วแม่บอกว่าลูกจ๋าอย่าแย่งแม่หมดลูกจ๋าอย่าแย่งแม่หมด จะหมดแล้วจะหมดแล้วดาดา มันจะหมดแล้วเร็วเร็วบุญเหลือเร็วเร็วบุญเหลือเร็วเร็วบุญเหลือ <laughs> เร็วเร็วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว เอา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 โอ้ย เอฟ ซี เอ้ย อืม เอา
ทันหรือเปล่า
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันได้กินนิดเดียว ลูกกินหมด เอามาให้ใหม่เอามาให้ใหม่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็น อืมเอาดื่มน้ำก่อนไหมดื่มน้ำก่อนไหม ดื่มน้ำก่อนเร็วเอาดื่มน้ำก่อนเออ อืมดื่มน้ำก่อนดื่มน้ำก่อน อืม อืม อ่ะดื่มน้ำก่อนเร็ว โอ้โหเมื่อกี้เขาแย่งกล้วยกันกินปุ๊เอ้ย
เหรอ
เออ
มาไม่ทันเลย
แม่นะแม่นะมาไม่ทันลูกเขมือบจะเขมือบหมด
นั่นไหนกล้วยมาอีกแล้วกล้วยมาอีก
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอาเอา
โอ้ยไม่เจอตั้งนาน
อืม
อ้วนขึ้นจุงลุ้งเลย
อ่ะมองแล้ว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  มองแล้วมองแล้ว
อืม
อืม
กินกล้วย
บำรุงบำรุงบำรุง
โอ้
บำรุงครรภ์
อืม
ขอบคุณคุณยูโรนะ
อืม
ซื้อกล้วยให้กิน
อืม
เฮ้ย
เอา
สรุปว่าติดนับติดแล้วใช่ไหม
โอ้ กินแล้ว
ติดแล้วใช่ไหมป้าดา
อืม
นับตั้ง
ไปไปไป
มาเลย
ไป ไปเร็วเข้าคอกเร็วเข้าคอกเร็ว
ทางนี้
ไป
ฮัลโหล
เอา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 เฮ้ย
วิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมัดเลยเอาไปไปเข้าคอกเข้าคอกเข้าคอกไปเร็ว
ตอนนี้อยู่กับวัว
เร็วเร็วเข้าคอกเข้าคอกไปเข้าคอกเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเข้าบ้านเข้าบ้าน
ไปวิ่งลูกวิ่ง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 
เออ ไปเร็วเร็วเอาหมุนรอดไปเร็ว ไป
ไปไปโอ้เดินเองไม่ต้องเอาดึงเชือกเลยเนาะ
ไม่ต้องดึงแล้วไม่ต้องดึงแล้ว
โอ้รู้คอกรู้อะไรแล้ว
ไป
ไป
ไปเลย
ไปไปเร็วเข้าคอกแล้ว
รู้คอกรู้อะไรแล้วไปไปไป
ไปแล้วไปไปไป
อืม คอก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 
รู้ภาษาแล้ว
เอาวัวเข้าคอกหรือวัวพาเราไปคอก
รั้ววัวน่ะพาเดินเราไปก่อน
เราต้องเรียกให้ถูกนะ
วัวน่ะพาเรา
อืม
บ้าน
เออ เราต้องเรียกให้ถูกนะเนี่ย
อืม
มันยังไงอยู่นะ
มาอย่างไงเนี่ย
โอ้โห
อืม
ใจว่าเข้าบ้าน
ญาติไม่สู้
ไป
<coughs> เดินเข้าเองโดยอัตโนมัติ
เราจะเกี่ยวหญ้าให้มันไหมเนี่ย
โอ้ย
เหนื่อย
<coughs> อย่าออกมาอย่าออกมา
เข้าไป
อืม อืม
เรียบร้อย
เขาคอกแล้ว อันนี้ผักตัวนี้
ครับ
พัก
ผู้ใดมาหวานไว้นี่
มีภายใดนี่ก็มีไอ้คู่หูเห่านี่แหละ
โอ้หวานจะกี่งัวเลย
เออแบบนี้แหละปุ๋ยสดสด
เออ
ปุ๋ยของแท้
สุดอึ้ง
เก็บกินได้เลย
ปุถึงกับตะลึงเมื่อเจอผัก
สุดอึ้ง หนูไม่อยู่ยี่สิบวันทุกคนแม่ดาทำอะไรที่หน้าคอกวัว โอ
<laughs>
้ อึ้งว่ามีผักอยู่หน้าคอกวัวสุดยอด
เอาไม้ขีดบ้างนี่เหรอ
โอ้ย พ่อไม่ได้ถือกระต้ากระเต้มาเด้อไม่มี
เอ้ยมันนี่ไม่ขีดแบบนี้
ไฟเด้อ
อืม
แต่มาจากบ้านนู้นยังไม่มีไฟเลย
หมดไฟเลยบอกเลย
โอ้โห แม่ดาก็จะก่อไฟเหมือนเดิม
บอกไฟให้มันก่อนให้มันร้อน
โอ้โห
อืม
ข้าวเราเหลืองแล้ว
อืม กินเกลือแล้ว กินเกลือแล้ว
มันหลายโอ้โหเลยนะเนี่ยเราไม่มามานาน
อืม อืม มันเลียเกลือแล้ว เอฟ ซี เห็นไหมวัวเลียเกลือแล้ว
ว่ามันมีไม้ขีดทีนี้
อืม เอากินเกลืออีก กินเกลืออีกแล้ว แม่บุญเหลือกินเกลืออีก
ข้าวเราเหลืองแล้ว ข้าวเราพร้อมแล้ว
คุณอย่ากลับบ้านนี้นะถ้ากลับบ้านนี้ข้าวกลับมานี่ข้าวเกี่ยวหมดแล้ว
โอ้โห
เออ
ไปบ้านกลับมา
ไม้ขีดก็หัวหลุดเลย
ไม่อยากจะเชื่อ
อืม
ต้องกลับไปเอาไม้ขีดก่อน
ข้าวเหลืองแล้ว แม่ดาข้าวเห็ดไปเปิดประตู อยู่ได้ไฟค่ะ เปิดประตูเมื่อ
อืม เป็นหยัง เป็นหยัง จะออกไปสิเลอ จะออกไปสิเลอ อ่ะ เอฟ ซี เข้าคอกเรียบร้อยจ้ะ วาย ดูจะเล่นกล้อง ดูจะเล่นกล้อง เอ้ย เฮ้ย <laughs>